สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้นะครับใครที่กำลังมองหาเครื่องตัดหญ้าอยู่นะครับแล้วกำลังเลือกระหว่างจะเอาข้อตรงหรือข้องอนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ ข้อด้อยนะครับของเจ้า เครื่องตัดหญ้าแบบข้องอนะครับแบบตัวนี้นะครับเครื่องตัดหญ้าแบบข้องอ <coughs> ก่อนอื่นที่ผมได้เครื่องนี้มาเนี่ยผมก็ศึกษามาเหมือนกันว่า จะเอาข้องอหรือข้อตรงดีนะครับข้องอก็คือเขาจะสูญเสียกำลังนะครับในการส่งกำลังอันนี้ไปหาไอ้ ตัวใบตัดตรงนี้นะครับ คือที่เรามองกันก่อนหน้านี้นะครับคือ มันจะสูญเสียกำลังนะครับ แต่ว่ามันก็มีข้อดีก็คือเนี่ย เวลามันหิ้วมันแบกเนี่ยมันได้สองฝั่ง นะครับแต่ถ้าเป็นข้อตรงมันก็จะหนัก ไหล่บ่าเดียวฝั่งเดียวมันทำให้มันรู้สึกปวด นะครับที่ผมมองนะข้อเสียของข้อตรงนะครับ แล้ว ข้อเสียที่บอกไปว่าเมื่อกี้คือมันสูญเสียกำลังการส่งเนาะ เราก็มาแก้โดยวิธีการเลือกเบอร์ที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ นี่ เราใช้เบอร์50ก็คือปริมาตร ลูกสูบเนี่ย50 cc นะครับมันเครื่องมันจะใหญ่ขึ้นมันจะมีเบอร์35ก็คือ35 cc เนาะอันนี้เป็นเบอร์50 cc ปริมาตรกระบอกสูบนะครับ ก็ ที่เราแก้ก็คือเนี่ยมันข้องอเนาะเราก็เพิ่มเบอร์ให้มันใหญ่ขึ้น นะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับที่จะเจอกันบ่อยก็คือเราจะปวดแขนเพราะว่าเราจะ เขาเรียกอะไรล่ะ เราจะ ถือเนี่ยตลอดเวลานะครับวิธีแก้ของเรานี่อุปกรณ์ของเราก็คือตัวนี้ นะครับนี่ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เราก็จะมาผูกด้านหลังนะครับเราจะใช้ยางยืดนะครับทำไมถึงใช้ยางยืดเพราะว่ายางยืดเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถดึงเข้าดึงออกได้ นะครับนี่เราก็มัดแบบนี้เลยมัดแบบง่ายๆแบบนี้แล้วก็อีกปลายตัวนึงนะครับ อีกปลายนึงก็ต้องมามัดตรงที่แดงๆแบบนี้ นะครับ แล้วทีนี้ถามว่าอีกมือนึงล่ะทำยังไงอีกมือนึงมันก็จะมีตัว คันเร่งเนาะนี่คันเร่งถ้าใครไม่อยาก เขาเรียกว่ากำอันนี้ตลอดเวลาเนี่ยเกร็งตลอดเวลาเนี่ยเราก็ใช้แบบนี้เลยล็อกแบบนี้เลยครับนี่ แล้วก็ล็อกแบบนี้เลย นี่มันก็ล็อกเลยนะครับเดี๋ยว นี่แบบนี้นะครับนี่ แล้วก็กดล็อกไปมันก็ล็อก ไม่ล็อกล็อกแล้วนี่ นะครับแล้วทีนี้ ความเร็วและความแรงอยู่ตรงนี้นะครับมันขึ้นอยู่กับเราตั้งนะครับอุปกรณ์เขาก็มีมาให้นี่เราก็ใช้ประแจตัวเล็กได้เลย นี่เราใช้ประแจตัวนี้ ที่เขาแถมมาให้นะครับนี่ มาไขตั้งค่า ถ้าอยากให้มันเบากว่านี้เราก็ตั้ง2ตัวนี้ นี่ให้มันหย่อนไป มันก็จะล็อกได้ นะครับนี่ เป็นลักษณะแบบนี้เปิดแบบนี้นะครับอันนี้มันหลุดมา เปิดแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะถ่ายมุมกว้างๆให้ดูแล้วกัน นี่ ก็จะประมาณนี้ นะครับ สำหรับวิธีการก็ประมาณนี้นะครับพอเครื่องมันสตาร์ทติดนะครับก็ อันนี้มันก็จะเบาขึ้นนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเราก็ต้องรัดแบบนี้นะครับ ซัดเลย แล้วถ้าว่ามันยาวหรือมันสั้นเกินไปเราก็ปรับได้นะตรงนี้เลยเราก็ถือมาแบบนี้แล้วก็ปรับ ม้วนอีกรอบนึงก็ได้นะครับนี่ มาแบบนี้ม้วนอีกรอบนึงแบบนี้ก็ได้นะครับ พอ ตอนเนี้ยมันยังรู้สึกหนักอยู่นะครับเห็นไหมครับ มันยังรู้สึกหนักอยู่แต่พอ ใบพัดเนี่ยมันทำงานเครื่องมันติดแล้วเนี่ยมันจะเบาขึ้นโดยมันเป็นการเคลื่อนที่แบบวงกลมเนาะ พอมันเคลื่อนที่แบบวงกลมปุ๊บการกระทำต่อแรงดึงดูดของโลกน่ะมันก็จะน้อยลงนะครับมันก็จะเบาขึ้น นี่มันก็จะเบาขึ้นแล้วทีนี้ที่ผมบอกว่ามันเป็นข้อด้อยของไอ้เนี่ย ของข้องอเนี่ยก็คือ กำลังส่งเนาะเราก็เพิ่มเบอร์ไปแล้วแล้วมันก็จะปวดแขนแต่ถ้าเรา มียางแบบเนี้ย มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้มันก็จะยืดแบบนี้ ดึงเข้าดึงออกได้แบบนี้ ดึงเข้าออก เวลาเราไปตัดเขาเรียกว่าใกล้ๆต้นไม้เนี่ยเราก็แย่เข้าไปแล้วก็ถอยออกมา แต่ถ้าเป็น ข้อตรงมันก็ต้อง สวิงแบบนี้ใช่ไหมครับ มันก็สวิงแบบนี้แล้วมันก็จะใช้ขา ย่อแบบนี้แต่อันนี้เราสามารถยืดได้เลย ยืดเข้ายืดออกแย่ แย่แย่ แย่ แย่ไปแบบนี้ มันก็จะช่วยมันก็จะกลับมาตึงคอตรงนี้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามันจะเบากว่านี้ตอนนี้เครื่องไม่ทำงานเนี่ยมันค่อนข้างหนักเนี่ยมันยืดแต่พอมันเครื่องทำงานแล้วมันก็จะเด้งขึ้นแบบนี้ นะครับโอเค นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนเพื่อนที่กำลัง ตัดสินใจจะซื้อ แบบข้อตรงหรือข้องอนะครับดูคลิปนี้ก็เอาไว้พิจารณาได้เลยนะครับ ให้ดูต้นทุเรียนด้วยนะครับ ก่อนจะจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้กับ ช่องของเราด้วยนะครับนี่อันนี้คือต้นทุเรียน2 ปีเรา2 ปีกว่าแล้วนี่ต้นโตปลูกแบบ MC ล้วนเหมือนกัน นะครับ